ฉันเป็นแม่ของประธานบริษัทแกนะ
ริ ริสะ เมื่อกี้มันว่าอะไรนะ
ตอนนี้คุณยามาโมโตะกับภรรยากำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง แกก็มาแอบอ้างว่าเป็นคุณหญิงเหรอ ไม่อายบ้างเหรอ
ไม่ใช่นะฉันพูดจริงๆนะ
อีกอย่างนะ ฉันเคยเจอประธานยามาโมโตะมาแล้ว เขาน่ะเป็นนักธุรกิจระดับท็อป แถมยังหล่อมากด้วย <laughs> พวกแกน่ะ ดูยังไงก็เป็นไอ้คนจนๆ <laughs> จะไปรู้จักคนระดับนั้นได้ยังไง
เราไม่ได้แค่รู้จักหรอกเพราะฉันน่ะเป็น
เลิกโกหกได้แล้ว นามสกุลยามาโมโตะน่ะ คนจนๆอย่างแกไม่มีสิทธิ์ใช่หรอก ไอ้แก่เอ้ย แกกล้าทำแบบนี้เหรอ
อย่านะ อย่านะ โชอิจิ
ไอ้แก่ กล้าขัดขืนฉันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
โชอิจิ ขอร้องละอย่านะอย่าทำร้ายสามีฉันนะ
ลูกชายก็เหมือนแกไม่มีผิด เป็นไอ้คนจนชัดๆ <laughs> คนแบบนี้เหรอจะเป็น พ่อแม่ของประธานได้ยังไง
ทำแบบนี้ได้ยังไงนั่นมันของที่โชอิจิห่วงที่สุดนะ ฉันจะให้แกต้องชดใช้แน่
ชดใช้เหรอ เหรอคะ น่าตื่นเต้นดีนี่ งั้นฉันจะให้แกดูเองว่าฉันจะชดใช้ยังไง สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย งั้นฉันช่วยให้เองแล้วกันนะ
อย่าทำแบบนั้นนะเขาเป็นคนป่วยนะ
หุบปากนะไอ้แก่ ฉันกำลังสอนไอ้พิการ ขนาดเช็ดก้นเองยังไม่เป็น ว่าจะอาบน้ำยังไง แกควรจะขอบคุณฉันนะ
หยุดนะ
ทริปของพ่อแม่ฉันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เออวางใจได้เลยครับ แฟนของผมเป็นคนดูแลด้วยตัวเองอ่ะเขาจะต้องดูแลได้ดีแน่ๆเลย ท่านประธานครับ คุณอาซาฮินะรอท่านอยู่นะครับ เชิญเลยครับ ทางนี้
รีบดูไอ้แก่นี่สิ น่าขยะแขยงเหมือนแมลงเลยอะ
เธอว่าไอ้แก่นี่คิดว่าเรากำลังช่วยมันอาบน้ำจริงๆเหรอ
โชอิจิ โชอิจิโชอิจิเป็นอะไรไหมตั้งสตินะโชอิจิโชอิจิ
ยายแก่นี่กล้าผลักฉันเลยเหรอ
พอได้แล้ว พี่คาตาเซะหยุดเถอะนะ
ฮะ แกคิดจะขัดขวางฉันเหรอ งั้นฉันจะสอนกฎระเบียบให้รู้จักหน่อยนะ โยนมันลงสระไปด้วย
อย่านะ แกมันปีศาจพวกแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำไว้แน่
หา คนที่ต้องชดใช้ก็คือแกต่างหาก ทำไม ห่วงสามีที่จนๆเหม็นๆเหรอ <laughs> งั้นก็ดูให้เต็มตาเลย ว่าฉันจะเหยียบไอ้แก่นี่ให้จมดินยังไง
แกคิดจะทำอะไรนะ
นี่ ไอ้แก่ ดูสิ ช็อกโกแลตสดใหม่เลยนะ อยากกินไหม ไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยวฉันป้อนให้เอง
ท่านประธานครับ
รู้สึกไม่สบายใจเลย ต้องกลับไปดูหน่อย
อย่าทำแบบนี้นะ ช่วยที ยังโอเคไหม
เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือจุดจบที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ
คนที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ คือพวกแกต่างหาก
หุบปากนะ ฉันน่ะดูแลคุณยามาโมโตะกับภรรยาอย่างดีสุดๆ พวกเขากำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ ก็เพราะว่าพวกแกทำให้รองเท้าของคุณหญิงเขาเปื้อน ทำให้ทริปของคุณหญิงพังหมด ไม่งั้นฉันคงได้ย้ายไป ทำงานที่สำนักงานใหญ่แล้วล่ะ
ช่วยที เป็นอะไรไป
คุณคาตาเซะนี่มันเกินไปแล้วนะ
ขอร้อง ขอร้องเถอะนะ รีบเรียกรถพยาบาลช่วยสามีฉันทีนะ
หุบปากซะ พวกแกน่ะไปเล่นน้ำด้วยกันซะ จะได้ล้างกลิ่นคนจนให้หมดเลย
ช่วยที ปล่อยฉันให้แกทำแบบนี้
ขัดขืนคุณยามาโมโตะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
อีนางสารเลว แกกล้ากัดฉันเหรอ?
เดี๋ยวแกต้องเสียใจแน่ๆฉันสาบาน
เฮ้ เห็นทีแกยังไม่ยอมเชื่องดีนะ
ปล่อยนะใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะทำให้แกชดใช้ ช่วยด้วยหยุดนะ หยุดนะ
แกกำลังทำอะไร?